สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาคำนวณสูตรสถิติข้ามปีครับ สำหรับงวดวันที่ 16 เฉพาะงวดวันที่ 16 นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมเอางวดวันที่ 1 ของแต่ละปีย้อนไป 3 งวดครับ ตั้งแต่ปี 66 67 แล้วก็มา 68 ก็เลขก็เข้าเหมือนกันครับงวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้นี่ครับ มีเลขอยู่ 4 ตัวที่ผมจับออกมาผมจับได้ 87 เพราะว่าเลขออกไปที่ 78 ก็มาข้างบน ก็ถือว่าเป็นสูตรที่มาบนครับ ไม่ได้ลงข้างล่างมาบนอย่างเดียวสำหรับสูตรสถิติ ก็ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้ครับ ของงวดวันที่ 10 งวดวันที่ 1 อันนี้คืองวดวันที่ 1 ครับ ของแต่ละปี 1/10 เดี๋ยวมาดูงวด 16/10 ครับ ก็ตัวเลขก็อาจจะเดินตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละสูตรนี่เขาก็จะมีตัวเลขเดินเขาแต่ละงวดไม่เหมือนกันครับ ถ้าเราเอา วันที่ 16 มาคำนวณแบบนี้ตัวเลขจะไม่ได้แบบนี้ครับ จะคนละแนว สูตรจะเป็นคนละสูตรครับ สำหรับงวดวันที่ 1/10 ก็ออกแบบนี้คำนวณแล้วเป็นแบบนี้ แต่ว่าสูตรก็คล้ายๆกันครับมาแนวเดียวกันแต่ว่า จะจับคนละแนว เดี๋ยวมาดูครับว่าจับแบบไหน อันนี้ผมก็ตั้งโจทย์ไว้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับงวดที่ผ่านมา ตั้งโจทย์ไว้ ก็คือ เราใช้หลักแสนครับ หลักแสน กับหลักหมื่น นี่ครับใช้เลขคู่หน้าก่อน ของปี 66 วันที่ 1/10 เขาออกไปที่ 20266 เราก็จะเอาตัวนี้แหละครับมาคำนวณหางวดวันที่ 16/10 ก็จะเริ่มจาก 72 แล้วก็ 02 แล้วก็ตามด้วย 66 2 ตัวล่าง เอา 2 ตัวข้างหน้า 72 ครับ แล้วก็ 2 ตัวบน 02 2 ตัวล่างก็จะเป็น 66 นี่ครับ ผมจะตั้งไว้แบบนี้ ปี 67 ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ สำหรับปี 67 เอาวันที่ 1 ครับ เพื่อมาหาวันที่ 16 ผมก็เริ่มจาก 71 65 แล้วก็ 59 นี่ครับ 71 65 59 การคำนวณแนวทางเหมือนกันเลยครับ ก็เอาเลขข้ามเลขกันครับก็จะเป็น706แล้วก็226เนี่ย226ทำแบบนี้ครับ และทีนี้เอาเลข226ตรงนี้มาไว้ข้างหน้าครับ แล้วก็ตามด้วย706มาไว้ข้างหลัง ก็หลักการก็เหมือนเดิมครับ72ได้9ครับ02ได้2 66ก็ได้2 27ก็ได้9อันนี้ก็ได้2แล้วก็ได้2ก็จะได้922 922ครับ ทีนี้ก็เอาเลขตรงนี้ครับ บวกกันให้ได้เลขฝั่งละ2ตัว ตรงนี้ก็จะได้14ตรงนี้ก็14เหมือนกัน นี่ครับได้14 14เอา4ตัวนี้ครับบวกรวมกันอีกทีหนึ่ง14ได้5 41ก็ได้5 14ก็ได้5ก็จะได้555ครับ ก็จะได้0 0แล้วก็0 0นี้พิเศษอย่างหนึ่ง ได้หลักร้อยมาครับ ผมบอกว่าได้หลักร้อยด้วยสูตรนี้พิเศษอีกสูตรหนึ่ง ได้หลักร้อยแล้วก็ได้2ตัวบนด้วยครับ สูตรนี้ก็จะมาบนอย่างเดียวเลยครับ ก็จะเป็นสูตรเลขบนอย่างเดียว0ตัวนี้นับเพิ่มมาทีละ2แต้มครับจะเป็นเลขอยู่4ตัว0แล้ว2 2แล้ว4 4แล้ว6จะได้ตรงนี้4ตัวแล้วเดี๋ยวผมจะทำสูตรปลาตะเพียนให้ด้วยครับเพื่อมาตัดหา3เหลือ3ตัว ในนี้มีคู่หนึ่งครับ มา2ตัวบน แล้วเลข1414ตรงนี้2ตัวตรงนี้1กับ4จะมาหลักร้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวท่านดูครับ ว่าได้หลักร้อยแบบไหน ผมถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษอีกสูตรหนึ่งครับ อาจจะแตก3ตัวครับงวดนี้ ก็จะเริ่มจาก0ตรงนี้ครับ 0แล้วก็1 2 3 4แล้วก็5แล้วก็6 7 8 9 0 1 0นี้จะอ้อมข้างบนลงมา จะไม่เหมือนสูตรที่ออกวันที่1สูตรแต่ละสูตรจะคำนวณไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ปลาตะเพียนเหมือนกัน ก็เอาปลาตะเพียนมาช่วยนะครับ ผมจะใช้เลขแค่ตรงนี้ครับ นี่ครับ4ตัวตรงนี้ แต่ผมจะจับออกมาอย่างนี้เอาตัวที่ไม่โดนตีเส้นมาก่อนก็จะได้08 06แล้วก็24จะได้เลข6ชุดครับแต่ว่าผมจะตัดก็คือ ตรงนี้มี0 2 4 6นี่ครับ มี0มี2มี4มี6เรามาดูครับ ก็จะเหลือ0 2 4 6เหมือนเดิม เลขชนกันที่4ตัวเหมือนเดิมแต่ผมจะดึงออกมาแบบนี้ครับ ผมจะเอาแค่0แล้วก็4แล้วก็6เอา3ตัวครับเอา0เอา4เอา6 0 4 6เอาแค่3ตัวครับ0 4 6ตรงนี้ เพื่อมาจับคู่ให้ ก็จะมาเริ่มจากเลข0ครับ06แล้วก็04 64กลับตัวเลขครับ ก็จะเริ่มจาก60 40แล้วก็46ต้องกลับตัวเลขครับ ดึงออกมาให้3ตัวครับมี0มี4มี6ตรงนี้มันชนกันอยู่แล้ว ปี66ครับ งวดวันที่16นี่ครับ เลขออก44644เป็นเลขเบิ้ลครับ ออก446ครับข้างบน2ตัวล่างออก44นี่ครับได้46ผมว่าพิเศษหลักร้อยแบบไหนนี่ครับ2ตัวนี้ เพราะว่าเราก็แค่เอาแค่2ตัวตรงนี้ครับเป็นหลักร้อย เลขเข้าไปที่เลข4ครับหลักร้อย เอาหลักร้อยมาบวกกับตรงนี้ครับ จะได้3ตัวบนด้วย แต่อันนี้ผมจะจับไว้แค่2ตัว แต่เลขเขาออกไปที่44644นี่คือหลักร้อย นี่ครับ พิเศษตรงนี้ครับคือได้เลข4หลักร้อยมา ตรงนี้มีชุด2ตัวบน ต่อไปครับก็จะเป็น ปี67ครับอันนี้ปี66นะครับ จะเป็น16/10/66ย้อนไปให้ดูแค่เหมือนเดิมครับ3งวด อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งโจทย์ไว้เราก็จะเริ่มจากเลขข้ามเลขก่อนก็จะเป็น7 6 5 7 6 5แล้วก็1 5 9 1 5 9ทีนี้เอา159มาไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอา765มาไว้ข้างหลัง บวกกันลงมาครับ ได้8ได้1ได้4ได้8ได้1แล้วก็ได้เลข4เอา6ตัวครับบวกกันจะได้ฝั่งละ2ตัวตรงนี้จะได้95แล้วก็95นี่ครับตรงนี้จะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง ก็ได้แค่2ตัวก็คือ9กับ5เพราะว่าเลขเหมือนกัน4 4 4ครับ งวดที่ผ่านมาได้5 5 5งวดนี้ได้4 4 4ถ้าบวกกันลงมา ก็จะได้8 8แล้วก็6 6นับเพิ่ม ทีละ2แต้มครับ6ก็แล้วก็8แล้วก็0แล้วก็2ปีนี้นี่นับแต้มเป็นเลขคู่เลยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบังเอิญหรือเปล่านะ เพราะว่าบวกนับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเลขคู่หมดเลย และในนี้มีคู่หนึ่งครับ เขาออกด้วย และตรงนี้ก็มีหลักร้อยด้วย นี่ครับ มีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง พิเศษตรงนี้ครับสำหรับสูตรนี้ เอา6มาตั้งตรงนี้ก่อนครับ 7 8 9 0 1 2 ขึ้นข้างบนครับ 4 แล้วก็ 5 6 7 อ้อมมาแบบนี้ครับ เอาเฉพาะตรงนี้ครับ ใช้เลขอยู่แค่นี้ แต่เลขนี้มันซ้ำกันเราก็ดึงออกมาแค่3ตัวก็จะเป็น602เอา64มาออกมาก่อนครับ 62 แล้วก็80ตรงนี้มี6028มี602พอเลขมันซ้ำกันเราก็เอาแค่3ตัวครับ ตรงนี้ ใช้เลข3ตัว ก็จะมาเริ่มจาก60 62แล้วก็20ขับตัวเลขครับ จะเป็น06 26แล้วก็02ต้องกลับตัวเลขครับ เรามาดูงวดวันที่16ปี67 16/10นี่ครับ เลขออก96200เข้ามาเลขเบิ้ลอีกแล้วครับ2ตัวล่าง เลขล่างเป็นเลขเบิ้ลครับ2ปีติดแล้ว เลขก็ออกไปที่962 2ตัวล่างออก00นี่ครับ ผมบอกว่าพิเศษ คือเราได้หลักร้อยเนี่ยครับ หลักร้อยก็คือเลข9ชุด2ตัว คือมาบนอีกแล้วนะครับ เข้าไปที่62 00ก็คือมาล่าง นี่ครับได้ชุดหนึ่ง สูตรแต่ละสูตรจะคำนวณไม่เหมือนกันครับแต่ว่าเข้ามา ถือว่ามาครับนี่ก็ได้เลข0ล่างมา ก็เข้าไปที่62ตรงนี้หลักร้อย ได้9นี่ครับ ออก962 2ตัวล่างออก00ก็คือสูตรนี้ก็ยังเน้นบนอย่างเดียวครับยังได้บนเป็นคู่ชุดบนนะครับ ผมว่าสูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งอาจจะมา3ตัวบนก็ได้ครับงวดนี้เดี๋ยวมาดูครับงวดใหม่ ก็เหมือนเดิมครับผมก็ตั้งโจทย์ไว้แล้วก็นี่ครับ78 87เริ่มจาก87 78แล้วก็77เหมือนเดิม อันนี้ปี68ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ16/10/67ไม่ต้องเม้นมานะครับบอกว่า ถ้าคำนวณปีนี้ในปีหน้าจะคำนวณ อันนี้เป็นการนำสถิติมาคำนวณให้ได้รับชมครับของแต่ละปีครับอย่าคิดมากครับ ถ้าไม่คิดเยอะก็ไม่ปวดสมอง อย่าคิดเยอะครับ เอาที่สบายใจ ต่อไปครับ เอาเลขข้ามเลขก่อนก็จะเป็น8 7 7นี่ครับ8 7 7แล้วก็7 8 7มีแต่เลข7กับ8แค่นั้นแหละครับ เอา7 8 7มาตั้งตรงนี้ครับ อ๋อ7ต้องเป็น7 7 8 7 7 8 7งงกับตัวเลขอีกแล้ว เอา7 8 7มาไว้ข้างหน้าแล้วเอา8 7 7มาไว้ข้างหลัง7 8 7แล้วก็8 7 7 8บวก7เป็น15 7บวก8ก็เป็น15ได้4ได้5ได้5แล้วก็ได้เลข4ได้5 5 4 5 5 4ครับ5 5ได้0 5 4ได้9นี่ครับ2ตัวนี่มา100แน่นอนงวดนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้เหมือนเดิมครับ09เหมือนเดิมก็จะได้09 09เหมือนกับงวดนี้ครับ จะมีเลขอยู่2ตัวแค่นั้นแหละที่จะมาหลักร้อย ได้9ได้9ได้9เห็นไหมครับถ้าเข้ามาเขาจะมาแนวนี้ตลอด5 5 4 4 9 9 8 8แล้วก็6นับเพิ่มไป ทีละ2แต้มครับ6 8 0 2 ปีนี้ ก็ได้เลขแบบนี้ครับเลข6เหมือนกันตัวสุดท้าย อันนี้4บวก4เป็น8 4บวก4ก็เป็น8 8บวก8ก็เป็น16งวดนี้ก็เหมือนกัน9บวก9เป็น8 9บวก9เป็น8ก็จะได้8 8บวกกันก็จะได้6ได้ตัวเดิมครับ ก็จะได้ตัวเดิมได้ชุดเดิมเลยของปีก่อนปี6 6 7เขาอาจจะย้อนออกมากลับอีกรอบก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เป็นไปได้ครับตัวเลข ปีหนึ่งย้อนมาออกอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนครับ ก็เริ่มจากเลข6เหมือนเดิม ก็จะได้ชุดเดิมนั่นแหละครับได้6ได้6ได้0แล้วก็ได้2ชุดเดิมนะครับ6 4 6 2แล้วก็8 0ก็จะได้ชุดเดิมเหมือนเดิมครับคือ6 2 0จับคู่ให้เหมือนเดิมครับ สำหรับสูตรสถิติสูตรนี้60 06 62 26 20แล้วก็02นี่ครับสำหรับงวด วันที่16งวดวันที่16 ทับ10 ทับ68ครับหลังจากที่เรา ปี66 67 68เลขเขาออกแบบนี้ครับ คือ ไม่เบิ้ลก็ มาได้เลขคู่หรอกของว่างวดนี้ ไม่น่าจะเบิ้ล เพราะว่าถ้าตรงนี้ ไม่มีเลขเบิ้ลก็แสดงว่าต้องมาเลขคู่อีก นี่ครับเลข4ตัวตรงนี้ ต้องมาคู่หนึ่ง นี่ครับสูตรสถิติของแต่ละปีครับ ก็มาคำนวณให้ท่านได้รับชมเป็นแนวทางครับในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ถือว่าสูตรนี้ ใช้ได้ครับได้ทั้งหลักร้อยแล้วก็2ตัวบนด้วย ส่วนหลักร้อยตรงนี้มี0กับ9ครับ นี่ครับ2ตัวเนี่ย ต้องมาตัวหนึ่งหลักร้อย นี่ครับ ต้องมาตัวหนึ่งหลักร้อย3 ปี 2 ปีย้อนหลังไปนี่เลข4อยู่หลักร้อย9อยู่หลักร้อยงวดนี้มี0กับ9ก็ไม่แน่ครับ เขาอาจจะมาเลขตัวเดิมก็ได้อย่าลืมซื้อเลขตัวเดิมนะครับ เลขตัวเดิมนี้ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะกลับมาออกก็ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ สำหรับสูตรสถิติ ใครที่ขอมาก็ เชิญรับชมได้แล้วครับขอบคุณครับ